วันนี้ก็เอาใบไม้มงคลมาฝากเพื่อนๆผู้รับชม ได้ชมความสวยความงามของต้นไม้ใบไม้ที่ชื่อว่านกคุ้มนะคะ เพื่อนๆดูใบโค้งมนลวดลายสวยงดงาม ถ้าเป็นคนที่มีอายุนิดหน่อยเขาก็จะรู้จักว่านกคุ้มมีลวดลายลักษณะอย่างไร ใบไม้ต้นนี้ก็เหมือนกับนกคุ้มที่เป็นสัตว์ นกนะคะเพื่อนๆดูใบดูลักษณะของเขาเป็นต้นไม้ที่เล่าขานตามตำราโบราณว่าเป็นต้นไม้มงคล คุ้มบ้านคุ้มเรือน คุ้มช่องให้ปลอดภัยจากไฟไหม้คุ้มครองจากสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย เขาบอกว่าเป็นไม้มงคลนะคะ เพื่อนๆปลูกประดับบ้านเรือนคุ้มครองบ้านเรือน ตามโบราณเล่าขานกันมานะคะ ชื่อนกคุ้มค่ะเพื่อนๆดูลวดลายลักษณะใบสวยงดงามเหมือนขนของนกคุ้มค่ะดูนะคะ ขนนกคุ้มลวดลายแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆดูต้นไม้ก็มีลักษณะเหมือนนกคุ้มนกคุ้ม สวยงดงามเหมือนกันค่ะ